น่ะน่ะเฮ้ยมันอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูว่ามันโปรแล้วเฮ้ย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 กูว่ามันโปรแล้วกูว่าไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์แม่งกูเจอโปรอีก นี่ไงแม่งคือมันแค้นพี่อะครับอืมคนดูเนี่ยพี่จัดมันไปเลยสามทับสามไอ้ไก่มี skill บอกว่าเอ้ยมีอยู่นี่ไงตายไอ้ไก่ โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับพี่นะครับ TheNineZ อีกเช่นเคยนะครับทุกคนเออซึ่งตอนนี้นะครับพี่เนี่ยก็อยู่ใน map Blox Fruits กันอีกเช่นเคยนะครับเออก็ปกติกูก็ทำ Blox Fruits นั่นแหละนะครับทุกคนเออซึ่งในวันนี้นะครับค่อนข้างที่จะเป็นข่าวดีเลยนะคนดูคือแบบไม่ต้องมาเล่นแบบ ping ๆแล้วอะครับอืมเพราะว่าอะไรครับคนดูก็คือมันเอาเซิร์ฟสิงคโปร์กลับเข้ามาแล้วนะครับทุกคนเออซึ่งเวลาพี่ย้ายเซิร์ฟเนี่ยมันจะได้แบบลื่นๆนะครับเออโอเคครับคนดูกลับเข้าเรื่องนั้นดีกว่าก็วันนี้นะครับพี่เนี่ยก็จะมาล่าค่าหัวทุกคนอีกเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้นะครับพี่เนี่ยก็ต้องขออนุญาตใช้เป็นหมัดเงือกเหมือนเดิมนะเหมือนคลิปที่แล้วนะคนดูคลิปที่แล้วพี่ก็ใช้หมัดเงือกนะครับคนดูแต่นะครับพี่เนี่ยเอามาเล่นกับชิซุยนะเออหมัดมนุษย์เงือกนะครับคนดูก็คือดาบชิซุยเนี่ยเอามาเล่นกับหมัดมนุษย์เงือกนะซึ่งกูเนี่ยเอาไปลองเล่นมาแล้วตอนนี้ค่าหัวพี่คลิปที่แล้วน่าจะ ยี่สิบสาม เอ็ม นะตอนนี้คลิปนี้กูลองเอาไปลองเล่นมันขึ้นมา ยี่สิบสี่ เอ็ม เลยนะครับคนดูเออโอเคครับคนดูกูว่าพวกมึงอยากดูกันแล้วแหละแต่ก่อนจะไปดูเนี่ยกูขอแค่คนละหนึ่งไลค์นะครับคนดูแค่คนละหนึ่งไลค์แค่เนี้ยเออคือมันไม่ยากเลยนะครับโอเคครับคนดูกดไลค์กันแล้วใช่ปะงั้นเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าเว้ยไปอ้าวกูก็ย้ายเซิร์ฟมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนเฮ้ยเซิร์ฟนี้มันมีแต่ สองจุดห้า ว่ะไม่เป็นไรกูตบหมดไม่สนลูกใครไอ้ไก่ซึ่งอันนี้เป็นเซิร์ฟสิงคโปร์ใช่ป่าวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยมันจะตายแล้วอ่ะกูขอรัดได้ปะ กูขอรัดแม่งเลยไอ้ไก่เนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหพ่อมึงพ่อมึงพ่อมึง skill เหี้ยแล้วเนี่ยแม่งเนี่ยเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งจะอัดคาบูชาแม่งไม่มี skill ไก่จริงๆโอ้โหโอ้โหแม่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอ skill กูมาก่อนนะครับไอ้ไก่แล้วมึงตายห่าแน่กูบอกเลยโอ้โหโอ้โหแม่งจะ combo กูอย่างเดียวเลยนะครับไอ้เชี่ยนี่ ดูดูดูโดนแล้วดูดูแล้วโอ้โหแล้วกูโลกแล้วกูโลกเคียแล้วเนี่ยนี่คือพี่ยังไม่ได้ warm เลยนะครับคนดูแม่งเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้ไก่ มี skill เปล่าวะเอ้ยมีอยู่นี่ไงตายไอ้ไก่เฮ้ยมันเอาอีกว่ะคนดูคือมันแค้นพี่ไงพี่เข้าใจมันไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เอาให้มันต่อได้เดี๋ยวพี่ขออนุญาตจัด combo one shot เลยละกันแม่งเฮ้ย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 โอ้ยเฮียเฮีย โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 นี่มันเซิร์ฟสิงคโปร์จริงใช่ปะกูดูก่อนนะนี่ไงนี่ไงเซิร์ฟสิงคโปร์โอเค นี่ไง อุ้ยโอ้โหไอ้เฮียจะตายแล้วคนดูมันจะตายแล้วครับมึงตายให้กูเหอะนะกูขอร้องแหละมาจังหวะนี้แหละมึงต้องตายโอ้โหแม่งมันไม่ตายวะไอ้ไก่เอ้ย นี่ไงตายแม่งคนดูครับกว่าแม่งจะตายโอ้โหมันลีลายึกยักยึกยอแบบหืมเฮ้ยมันเอาอีกเปล่าวะเอ้ยมันเอาอีกว่ะมันเอาอีกคือมึงไม่เข็ดใช่ไหมได้มึงไม่เข็ด โอ้โห ไอ้นี่นะครับไอ้นี่กูดูแล้วมันน่าจะ step ดีนะครับคนดู มา โอ้โหไอ้เหี้ยโดนไปสามพันหกเองเหรอเนี่ยเมื่อกี้ นี่ไง นี่ไง นี่ไงนี่ไงไอ้ไก่ นี่ไงแม่งคือมันแค้นพี่อะครับอืมคนดูเนี่ยพี่จัดมันไปเลยสามทับสามไอ้ไก่โอเคครับคนดูมันเหมือนจะออกไปแล้วนะไอ้คนเมื่อกี้น่ะน่าจะหัวร้อนนะครับอืมแม่งอ้าวเจอผลเสือว่ะคนดูแต่น่าจะ สองจุดห้า นะครับอืมไอคนนี้เฮ้ยมันเปิด พี วี พี ป่าวะ เฮ้ยมันเปิด พี วี พี ป่ะคนดูไอเชี่ยนี่ได้เดี๋ยวมึงเจอกูไอไก่อ่ามันเลือกที่จะสู้กับผมนะครับคนดูอุ้ย อุ้ยไอเชี่ยวืดไอสัตว์ มาโอ้ยแล้วแล้วแล้วมันปิงเชี่ยแล้วเนี่ย อ๋อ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 เชี่ยอะไรของมันเนี่ยมันเล่นอะไรของมันวะเนี่ยคนดูมันน่าจะ ping นะคนดูพี่น่าจะไม่ ping นะเพราะว่ากูดูจาก ping ของกูแล้วนะครับไม่ ping แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นี่นี่กูจับมันได้ละ แล้วกูจับมันได้ละ นี่ไงนี่ไงจะตายครับจะตายครับจังหวะนี้อ้าวเรามาเลือกที่จะหนีอุ้ยเฮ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 ้ยมันจะมีคนรัดกูเหรอ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูจัดให้มันตายไปเลยแล้วกันครับคนดูง่ายดีอ่ะนี่ นี่ตายครับเป็นไงเรียบร้อยอือหือ
เทดดี้แมนช็อปร้านขายไก่ตันสุดคุ้มในราคาสบายกระเป๋าเริ่มต้นเพียงหนึ่งบาทเท่านั้นไก่ตันหกหมัดสุ่มผลตื่นราคาเพียงยี่สิบบาทเท่านั้นแล้วก็ไก่ตันเผ่า วี สี่ tier สิบแล้วก็ไก่ตันดาบคู่เด้งราคาเพียงห้าสิบบาทเท่านั้นและยังมีรหัสโลกุลขายและยังมี map อนิเมะแอดเวนเจอร์ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ
เออนี่ไงคนดูมันเอาอีกว่ะแม่งมันใช้ผลสโมกนะครับรอบนี้อ่านี่มันเอาอีกเดี๋ยวกูจัดให้มึงเองครับไอ้ไก่เอ้ย หึ อุ้ยไอ้เหี้ยมันอัดคาบูชาเหมือนกูด้วยได้รอบนี้มันมาเป็น step นะครับคนดูไอ้แก่นี่เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกูครับไอ้ไก่หึ อุ้ยเยสเอาว่ะเฮ้ยมันมันมันแหลกๆอย่างวะไอ้เหี้ยเนี่ยอะไรของมันอะคนดูมันเล่นอะไรไม่รู้อะครับ นี่ไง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 อุ้ย อุ้ยอือหือไอ้เหี้ยกด skill ผิดอีกเมื่อกี้อุตส่าห์เข้าได้แล้วนะครับเมื่อกี้เนี่ยมันใช้เผ่าเคียแล้วนะมันวิ่งไวจังวะน่าจะใช้เป็นเผ่ามิงนะครับพี่ดูทรงแล้วไอ้เนี่ยมันทำทรงเหมือนจะเล่นเป็นนะคนดูแต่คือมันมันเนี่ย skill อ่ะเนี่ย skill มันไม่โดนอ่ะกูไม่เข้าใจเนี่ย นี่ตายซะอุ้ยไอ้เคียมันหลบได้ด้วย นี่ไอสัตว์กว่าจะตายโอ้โหคือไอ้นี่นะครับมันเหมือนจะ ping นะคนดูแต่คือกูเนี่ยปกติเลยเว้ยเนี่ยคนดู ping กูปกติเลยเก้าสิบ แปดสิบประมาณเนี้ยคนดูเพราะว่าเซิร์ฟสิงคโปร์มันเอากลับมาแล้วนะครับมันก็จะง่ายหน่อยนะคนดูไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูย้ายเซิร์ฟเดี๋ยวกูไม่อยากเล่นกับไอ้เหี้ยนี่แล้วแม่งมัน ping อะครับคนดูไอ้เหี้ยเฮ้ยรอบนี้กูเจอ สี่จุดหก ว่ะรอบนี้น่าจะตึงกว่าไอ้เชี่ยเมื่อกี้นะครับคนดูไอ้คนเมื่อกี้เอ้ยเฮ้ยเราเรากูเจอเหี้ยอะไรเนี่ยยอดมนุษย์เหรอเนี่ย อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อแม่งเปิดกูเลยอุ้ยไอ้เหี้ยใช้เผาปลาซะด้วยชิบหายแล้วกู ชิบหายแล้วแม่ง ขออนุญาตหลบแล้วกันน่ะนะเฮ้ยมันอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูว่ามันโปรแล้วเฮ้ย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 กูว่ามันโปรแล้วกูว่าไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์แม่งกูเจอโปรอีกมันอะไรของมันอ่ะคนดูไอ้เหี้ยนี่กูเพิ่งย้ายเซิร์ฟมาเนี่ยคลิปนี้กูเจอแต่เหี้ยอะไรวะเนี่ยแม่งเซิร์ฟนี้กูเจอเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ครับคนดูเฮ้ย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 อะไรอ่ะเฮ้ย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 อะไรอ่ะคนดู มาในที่สุดกูก็เจออันนี้น่าจะไม่โปรนะครับคนดู มากูมาถึงกูก็ขอเปิดเลยแล้วกันมาถึงกูก็ขอเปิดเลยแล้วกันแม่งเพิ่งย้ายเซิร์ฟมาเมื่อกี้พี่เจอโปรเฉยเลยอะครับคนดูมามามากูขอกูขอสู้ด้วยมาเฮ้ยนี่ไงไอสัตว์มันเปิดฉากสู้กันแล้วอะ มามากูไล่สู้สักทีแม่งเฮ้ยไอ้นี่มันอยู่ฝั่งมาเลยเฮ้ยเฮ้ยเฟอร์เก้าเก้าเก้าไอ้เหี้ยกูเจอเฟอร์เก้าเก้าเก้าอ่ะคนดู โอ้โหโอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยแต่เฟอร์เก้าเก้าเก้าโคตร ping เลยเนี่ย อุ้ยมันหลบเป็นว่ะไอ้นี่มันหลบเป็นมันมี step นะครับกูเจอคนมี step ว่ะโอ้ยนี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้วนี่ไงแล้วกูหลบไงไอ้ไก่ นี่ไงนี่ไง นี่ไงแม่ง step มาจัดไอ้สัสคือแบบพี่อยากเจอตึงๆอะครับแม่งแต่ไม่เอาแบบโปรเมื่อกี้นะคุณดูไอ้เซิร์ฟที่แล้วแม่งโปรไอ้เหี้ยโอ้ยแม่งเอาอีกเหรอมึงเอาอีกใช่ไหม อ่ะมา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 อ่ะกูให้มึง combo เลยอ่ะกูให้มึง combo เลยอ่ะอ่ะอ่ะเออ yes yes combo combo yes yes แล้ว combo แล้วมัน combo อ่ะคนดูแม่ง แล้วมึง combo แล้วมึง combo นี่ไง combo ไอ้สัตว์แม่งนี่นะครับ combo ของจริง <laughs> อ้าวมันเอาอีกมากูจัดให้มึงสามทับสามเหมือนเดิมเลยแล้วกันนี่ไงกูอยู่นี่ครับ กูอยู่นี่นี่ไง combo one shot ไปดิ <laughs> มันเอาอีกว่ะมันเอาอีกว่ะมากูจัดให้มึงเรื่อยๆเลยกูได้เรื่อยๆอ่ะวันเนี้ย มามาสิมาสิ มาสิกูหลบครับกูหลบครับไอ้ไก่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมาว่ะ นี่ อุ้ยแม่งมันหลบเป็นครับ สรุปมึงหลบเป็นปะเนี่ยนี่ไงนี่ไงได้จังหวะแล้วไอ้สัตว์นี่ไงไอ้เหี้ยแม่งคือกูสู้กับไอ้เหี้ยนี่นานจัดเลยนะครับคนดูไปเดี๋ยวเราย้ายเซิร์ฟดีกว่าแม่งมาแล้วกูย้ายเซิร์ฟมาแล้วคือไอ้เมื่อกี้แบบ step มันแบบล้ำจัดเลยอะครับคนดูแม่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราเราเจอคนสู้กันครับจังหวะนี้ แล้วเราเจอคนสู้กันอ้าวแล้วกูรัดใครได้วะเนี่ยแม่ง เฮ้ยเออเอาไอ้เหี้ยนึกว่าจะไม่ตายไอ้สัตว์เฮ้ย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 แล้วนี่มาเสือกจากไหนเนี่ยไม่ใช่ผลอะไรเนี่ยผลแสงเหรอน่าใช่ปะเอ้ยผลพาดิ มา อุ้ยแม่งไม่โดนแล้วประเด็นโซกีตาร์เสียงแม่งโคตรดังไอ้ไก่เอ้ย นี่ไงตายไปไอ้ไก่โอเคครับคนดูสำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับอืมก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยละกันนะครับอืมแม่งโอเคครับคนดูสำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคนดูสำหรับคลิปนี้พี่ไปแล้วครับคนดูบ๊ายบาย